ตอนใหญ่แท้แพท
เข้าปากลมบ่ล่ะ ใส่กับสาหร่ายพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆ พามากินแมงกะพรุนลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เด้อพี่น้องจ๋า พริกแดงเดือดคือเก่า มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้าวันนี้
มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ นำน้องแพทและแม่นวลคือเก่าจ้า ขอบคุณที่เมตตาและเข้ามารับชมและคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
มาค่ะพี่น้อง
แซ่บๆ นำกันจ้า
ถาดใหญ่มาก กรุบๆ เลยจ้า
จังซี่เลยจ้ะ คือตอนใหญ่แท้แพท
เข้าปากลมบ่ล่ะ มาค่ะ กรอบมาก แบบ ราดน้ำฉ่ำๆ ใส่กับสาหร่ายพี่น้องค่ะ อย่างนี้เลยจ้ะ อื้อหือ กรอบมาก ฟังจากเสียงพี่น้อง น้ำตาแตก โอ้ มักเสียงหย่ำ พี่น้องค่ะ กรุบสะเทือนเลยจ้ะพี่น้องค่ะ
แพท น้ำจิ้มแซ่บๆ ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มใส่ปลาร้าแม่น้องแพทโอ้
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเส้นนะ เจ้าเฮ็ดจังได๋บ้างคะ
ใหญ่มาก บ่หยาบเด้อพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะ
ผักใบเขียว ห่อไปพี่น้องค่ะ
ผักกรอบกรอบพี่น้องค่ะ ลมแฮงพี่น้องค่ะ ดังปึ้งๆ อยู่ ประตูก็ได้ เสียงลมพัด หน้าหนาวมาแล้วเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เลือดเลยเขามากินในบ้านจ้ะ
ลมมันแฮง เสียงสิดังนะพี่น้อง ให้พี่น้องมึงแน่แพะ
กรุบมาก
มึงนะพี่น้อง
บ่มีหยาบ ห่อไปค่ะ
ไม่เหนียวนะคะพี่น้องค่ะ จับ สาหร่ายเข้าไปใส่เบิด
ช่างวองที่ไปแกะ
บอก วันหัวหน้าสิแกะเนาะ บ้านน้ำหัวหน้านี่เนาะ พี่น้องค่ะ
เข้ากันหลาย
งามเนาะ เห็นไหม เหมือนสาหร่ายในท้องทะเลอะค่ะพี่น้องค่ะ อือหือ ผักชีนะ
ราดไปค่ะ
หอมผักชีพี่น้องค่ะ หอมเจียวเข้ากันหลาย สาหร่ายกรุบมากค่ะพี่น้องค่ะ กินบ่เงยหน้าเลยพี่น้อง แซ่บ
สาหร่ายขายดี
แซ่บ เข้ากัน มัน สาหร่ายก็มันนะพี่น้อง ผักก็งามงามจ้ะพี่น้องค่ะ หน้าหนาว หน้าหนาวผักก็สิงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลูกผัก เผ็ดสะใจ กรุบๆ นำกันพี่น้องค่ะ สุดยอดจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บสาหร่ายด้วยหอมเจียว โอ้ แซ่บพี่น้องค่ะ รสเด็ดจัดจ้านมากเลยจ้ะ มา
ถั่วบ่ลงปาก
แซ่บ
เอาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะคะ